สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวัน
สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ หรือ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย ใช้เวลามีความสุขกับครอบครัวตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
การปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้เย็นฉ่ำสดชื่นนะครับ ทั่วล่าสุขสดใสมีสติทั้งกายใจนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอให้วันสงกรานต์นี้ ใช้รถใช้ถนนกันอย่างปลอดภัยถึงบ้านกันโดยสวัสดิภาพนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีลูกค้าร้านสระบุรีอะไหล่ทุกท่านนะคะ เทศกาลสงกรานต์นี้ก็ขอให้ลูกค้าร้านสระบุรีอะไหล่ทุกท่านนะคะ เดินทางกลับบ้านด้วยความสบายใจนะคะ เดินทางไปกลับแบบปลอดภัยนะคะ สู่สาวาปีบ่ายไทยบ๊ายบาย
น้องเตยจากร้านสระบุรีอะไหล่นะคะ วันนี้เราจะมาอวยพร ในวันปีใหม่ไทยเทศกาลสงกรานต์นะคะ ขอให้คนไทยทุกคนความสุขในการเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ ให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุทั้งหลาย บ๊ายบายค่ะ
3วันสงกรานต์นะครับ 13 เมษายน 2568 ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้สงกรานต์นี้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยขับรถปลอดภัย แล้วก็ขอให้มีความสุขกับวันสงกรานต์นะคะ
สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ เที่ยวกันให้สนุกนะคะ
ปีใหม่ของไทยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดี และเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย